รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ ก็ วันนี้นะคะ พี่หมูกับหนูต่ายก็จะแนะนำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือวัดหนองพงนกนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะสำหรับเส้นทางมาไม่ยากนะคะ ใครที่จะมา วัดหนองพงนกนะคะ ก็วิ่งมาจากเส้นบางเลนนะคะ ก็หนูต่ายอยู่ไซน้อยก็วิ่งเส้นบางเลนเขาเรียกบางเลนกำแพงแสนนะคะ มาได้เลยผ่าน มหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะกำแพงแสนก็เลยมาหน่อยเดียวนะคะ จะมีป้ายบอกทางมาตลอดนะคะ และนี่ก็คือประติมากรรมเขาเรียกว่าประติมากรรมใช่ไหมคะของวัด ทางวัดหนองพงนกนะคะที่สร้างแต่ก็กำลังสร้างอยู่นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ วันนี้ก็นี่เดี๋ยวหนูต่ายจะพาก็มีหลายจุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน อุโบสถกันนะคะ เพราะว่าในอุโบสถจะมีพระเขาเรียกว่าอะไรนะ สมเด็จองค์ปฐมปางพระมหาจักรพรรดิปางมหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็มีพระมงคลนิมิตนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสิ่งที่เราเห็นก็คือประติมากรรมนะคะ โดยส่วนใหญ่จะทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะคะ และนี่คือประตูทางเข้าซึ่งยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะมีท้าวทศราชนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเทวดาประจำนะคะ ประจำทิศด้านนี้นะคะ และนี่ก็เป็นทางเข้าเดี๋ยวเราจะไปดูทางเข้าอุโบสถดีกว่านะคะ และนี่นะคะก็คือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิด -19 นะคะ ซึ่งทางวัดเราก็ได้มีมาตรการนะคะ แล้วก็มีจุดคัดกรองตรงนี้ก็คือก่อนที่จะเข้ามานะคะ ก็แมสนะคะ ก็ปิดเหมือนเดิมแต่หนูต่ายขออนุญาตถอดนะคะ แล้วก็มาถึงก็ นะจะมีจุดคัดกรอง แล้วก็จะมี นี่เลยคือ อุโมงค์ฆ่าเชื้อแล้วก็เข้าไป และนี่ก็คือด้านในอุโบสถนะคะ จะมีพระเทพมงคลนิมิตนะคะ ก็ ก่อนมาถึงเราก็นะคะ ทำบุญนะคะธูปเทียนทองแล้วเราก็ มาจุดธูปนะคะ เทียนขอพรด้านหน้านะคะ แล้วก็ นี่เลยเดี๋ยวเราให้ดู อันนี้คือตู้บริจาคต่างๆนะคะนี่ และที่สำคัญนะคะ อันนี้คือ นะคะ บทสวดมนต์นะคะ แผ่นพับนะคะ แล้วก็ บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็บท
สาธุขอโมทนาขอความคล่องตัว
มหาจักรพรรดินะคะบทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณที่
จงบังเกิดมีแก่คุณโยมทุกท่านทุกคนเลย
พี่หมูได้ทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้ขออนุญาตทางวัดนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกดเสร็จแล้วเชิญใส่ในทางที่สองนะ
นำมาวางไว้ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะใครที่อยากได้ก็
ส่วนผู้หลังทุกคนนะใส่ได้เลยนะ
มาหยิบเอาไป
ใครคุณโยมขึ้นไปยกช่วยสังฆทานของทองและคนโลกส่งนั้นจากประสบการณ์ได้เลยนะ
สวดมนต์กันได้นะคะเดี๋ยวแต่จะพาไปดูข้างในนะคะ นี่ก็คือจุดธูปเทียนทอง
แล้วก็ขอเชิญชวนบรรดาท่านสาธุชนทุกท่าน
ก็มาถึงแล้วก็ใส่แล้วก็
ท่านทั้งหลายมีโอกาสเดินทางมาสัมผัสที่วัดหนองบัวแห่งนี้แล้ว
ธูปนะคะแล้วก็เทียนหนึ่ง ดอกไม้หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ
เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสบุญครั้งนี้กันไปสามารถร่วมบุญถวายชุดสังฆทานสักชุด
ไหว้ขอพรตรงนี้ ก็จะม
เป็นการเสริมบุญต่อต่อบุญใหม่
ีพระ
เติมกรรมในชีวิตด้วยกันคุณโยม
หลวงพ่อมงคลนิมิตนะคะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกัน
บางท่านก็เดินทางมาจากที่ใกล้ไกลต่างที่กันมา อีกตั้งการตั้งจิตตั้งใจ ตั้งความมุ่งหมายมาชมความงามของไม้สักภายในอุโบสถหลังนี้มาชมความงามของอุทยานสมเด็จองค์ปฐม ที่ออกทีวีบ้างลงสื่อโซเชียลบ้างอยากจะมาเห็นของจริงความสวยงามภายในอุโบสถหลังนี้ นอกจากการบูชาสักการะขอพรกันแล้ว
อุโบสถหลังนี้นะคะ จะสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญ ก็คือการถวายสังฆทานสักชุด
และมี องค์ สมเด็จพระปฐมนะคะ
เป็นการร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้นะสามารถร่วมบุญกันได้ทุกท่านทุกคน
องค์ ที่เป็นขึ้นปางเขาเรียกปางมหาจักรพรรดินะคะ องค์สีส้มๆอยู่
เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะ
ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความงามนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง ทักขิเนทานัง อโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง
ก็
ไมหังโหตุ
ที่อยู่เบื้องหน้าหนูต่ายนะคะก็คือสมเด็จองค์ปิฐมปางมหาจักรพรรดินะคะ
ข้าพเจ้าสงฆ์ผู้เจร ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นพระประธานนะคะของ
ขอน้อมถวาย
ที่อุโบสถวัดหนองพงนกแห่งนี้นะคะ
พระพุทธรูป
ก็เดี๋ยวพอเราไหว้
พระไตรจีวร
จุดธูปเทียนไหว้ขอพรข้างนอกเสร็จเราก็มาปิดทองนะคะ
ของบริวาร ทั้งหลายเหล่าน
นี่นะคะเบื้องหน้าหนูต่ายก็จะมีนะมีที่บอกไว้เลยว่าปิดทององค์ที่1 นะคะ
ี้ น้อมถวาย เป็นสังฆทาน
แล้วก็ พระหลวงพ่อมงคลนิมิตนะคะ
แก่หมู่พระสงฆ์
แล้วก็
ขอพระสงฆ์จงรับ
เขาเรียกอะไรนะรอยพระพุทธบาทนะคะก็
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
นะคะ
เพื่อความเจริญ
ก็ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงหรือกรุงเทพนะคะอยากมา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญก็
ตลอดกาลนานเทอญ่
หนูไก่แนะนำที วัดหนองพงนกนะคะ จังหวัดนครปฐมอยู่อำเภอนครชัยเอ้ยไม่ใช่นครชัยศรีอำเภอกำแพง
โหทานพระพุทธรูปถวายสังฆทานกัน อโหทานัง ปรมัตถทานัง
ค่ะและทางวัดนะคะก็ได้มีจุดทำบุญต่างๆนะคะ
อาสวะ
ตรงด้านนี้นะคะ
ขยาวหัง
ใครที่ อยากทำบุญก็เตรียมเงินมาหยอดตู้ได้เลยนะคะ
นิพพานัง
มี
ไมหังโหตุ
ทุก อย่างนะคะ ที่ท่านอยากทำบุญไม่ว่าจะเป็นซื้อที่ดินค่าน้ำค่าไฟ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ค่ากระเบื้องค่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะคะทุกอย่างสามารถทำได้เลย
ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป
และอีกหนึ่ง
ผ้าไตรจีวร
นะคะ
ของบริวาร
ใครที่จะถวายสังฆทานนะคะทางวัดได้จัดเตรียมนะคะ
ทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวาย
สังฆทาน1ชุดนะคะ จะมีนี่เลยค่ะพระพุทธรูป 1องค์นะคะ
เป็นสังฆทาน แก่หมู่พระสงฆ์
ไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จองค์ปฐม
ขอพระสงฆ์จงรับ
ปางจักรพรรดิหรือว่าจะเป็น
เพื่อประโยชน์
พระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็จะมี
เพื่อความสุข
ชุด
เพื่อความเจริญ
พระไตรจีวรนะคะ แล้วก็มี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขาเรียกอะไรนะ
ตลอดกาลนานเทอญ
ชุด ยานะคะก็เนี่ยค่ะ1ชุด100 บาทนะคะ
สา
สามารถทำบุญได้แล้วก็
ธุเดี๋ยวยกผ่าพระพุทธรูปถวายพระอาจารย์ท่านก่อนนะ
ถวายสังฆทานได้เลยนะคะ และวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พี่หมูกับหนูต่ายก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ร่วมสวดมนต์นะคะ บทสอนเจ้ากรรมนายเวรคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็บทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณนะคะ และวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะคะ ที่พี่หมูกับหนูต่ายได้ทำความดีโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะคะ ก็คือการสวดมนต์อย่างที่หนูต่ายบอกก็คือการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรคาถาพระมหาจักรพรรดิแล้วก็บทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณนะคะ และเดี๋ยววันนี้พี่หมูกับหนูต่ายก็ขอตัวไปสวดมนต์กันก่อนนะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็ติดตามกันนะคะ
ร่วมกันได้นะคุณโยมนะใครยังไม่ได้ ถวายถวายสังฆทานยกรูปประกอบใหม่ๆเจริญในชีวิตด้วยกันนะคุณโยมนะ